คำถามต่อไปของเรานะครับจากทางอีเมลว่าคุณหมอครับ เขียนมาว่าสวัสดีค่ะ ลูกสาวอายุ 15 ปี แต่ประจำเดือนยังไม่มา จะต้องทำยังไงบ้างคะ รูปร่างก็ปกติดีอาจจะผอมนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับผอมมาก มีคนบอกให้กินยาคุมกำเนิดแบบรายเดือน มาช่วยได้ไหมคะ ต้องพบแพทย์หรือเปล่า หรือรอให้อายุ 18 ก่อนคะ
เรื่องประจำเดือนนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับลูกผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
นั่นคือเราต้องรู้จักประจำเดือนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ประจำเดือนครั้งแรกที่จะมานะคะ น้องโน้ตมาเท่าไหร่นะ
ประมาณ12ค่ะ
มา 12นะคะ
ถือว่าเร็วหรือช้าครับ
คือประจำเดือนนี่เป็นเรื่องแปลกอันหนึ่งคือการมาของประจำเดือนเนี่ยนะคะ เมื่อวิวัฒนาการของโลกมากขึ้น ก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประจำเดือนหดสั้นลง สมัยก่อน100 ปีก่อน 18 ปี 16 ปีนะคะ
โอ้
15 ปี สมัยชัญวลีเนี่ยอาจจะ 30 ปีก่อนประมาณ 15 14 ปัจจุบันก็ประมาณ
ค่ะ
13
โอ
ลด้ลงมาเรื่อยๆ
12 ขณะใช่ลดมาเรื่อยๆ ขณะที่การหมดประจำเดือนเท่าเดิม
ค่ะ
ก็คือประมาณ 48-51 แต่การมาเนี่ยมาเร็วขึ้นเชื่อว่าสมองทำงานเร็วขึ้นนะ
เอ้า
ค่ะ
คะ แสงสีต่างๆโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์แสงสีฟ้าไปกระตุ้น
ครับ
ส่วนของสมองให้ทำงาน หลั่งฮอร์โมนนะคะ สั่งรังไข่ทำงานนะคะรังไข่ก็สั่งโพรงมดลูกให้ผลิตประจำเดือน
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ย ควรจะมาเมื่อไหร่ และไม่ควรจะมาเมื่อไหร่ก็คือถ้าต่ำกว่า9 ขวบมา
ค่ะ
เร็วไป
เร็วเกินไป
เร็วไปนะคะ ต้องไปหาว่ามีโรคไหม
อืม
หรือจะทำให้เด็กเป็นสาวเร็วกว่าปกติไหม9 ขวบมีเมนไข่ตกท้องได้
ค่ะ โอ้มีผลต่อเรื่องความสูงเด็กด้วยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ก็คือพอประจำเดือนมาปุ๊บ ฮอร์โมนเอสโตรเจนออก กระดูกอ่อนจะปิด
อืม
ก็คือดูเหมือนสูงนะคะ ก่อนเมนจะมานี่อาการของเมนจะมาก็คือ
ค่ะ
1 เต้านมนะคะ เริ่มเกิดเต้านมตั้งเต้าขึ้น
ค่ะ
สูงเร็ว
อืม
ครับ
หลังจากนั้นภายในปี 2 ปีจะมีประจำเดือน ฉะนั้นอาการ 2 อันเนี้ยนะคะ นมตั้งเต้า แล้วก็สูงเร็วมากหูภูมิใจมากเลยสูงที่สุดในห้องเลย
อืม
แต่หลังจากนั้นพอเมนมาก็เตี้ยที่สุดในห้อง เพราะคนอื่นก็ไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
เราก็หยุดนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นสรุปว่า 1 มาก่อน 9 ปี นั่นคือถ้ามีอาการเป็นสาว 6 ขวบ
เร็วเกินไป
แม่หนูเจ็บนมอ้าว
ค่ะ
อีกอันนึงคืออาการของกลิ่นตัวออก
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยนะคะที่รูปร่างพอเหมาะเนี่ยนะคะต่อมเหงื่อจะยังไม่ค่อยทำงาน เพราะฮอร์โมนเพศหญิงเกี่ยวข้องเหมือนกันฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
ฮอร์โมนเพศชายเกี่ยวข้องกับต่อมเหงื่อ ฉะนั้นกลิ่นเหมือนผู้ใหญ่ไม่มี ทีนี้และไม่มาเมื่อไหร่ผิดปกติ
ครับ
นั่นคือปกติก็เอา 14-15 ปี
ค่ะ
ถ้าไม่มาถือว่าผิดปกติ แต่ยังไงก็ตามเด็กผู้หญิงทุกคนเนี่ยอายุ 12-13 ต้องมีอาการของการเป็นสาว
ครับ
นั่นคือ 13 ปีไม่มีอาการเป็นสาวเลย นมไม่ตั้งเต้า นะคะ หรือตัวเล็กนะคะ ก็ควรจะพบแพทย์แล้ว ดังนั้น 15 ปี ยิ่งถ้าไม่มีอาการของการเป็นสาวผิดปกติเลย
ค่ะ
แต่ไม่มีประจำเดือน ควรพบแพทย์ค่ะอย่าซื้อยาคุมกำเนิดมากิน เมื่อมีอาการประจำเดือนไม่มา เราต้องหาสาเหตุละค่ะ
ค่ะ
นะคะ และแก้ไขตามสาเหตุนั้นๆ
อืม
สาเหตุมีตั้งแต่น้อยจนถึงมาก
ค่ะ
เช่น มีเนื้องอกสมองก็ยังได้เลยนะคะ เรื่องเยอะละนะคะ หรือรังไข่ไม่ทำงาน หรือเป็นคนโครโมโซมผิดปกติ
ค่ะ
หรือไม่มีช่องคลอด
โอ้
หรือไม่มีเยื่อพรหมจรรย์ไม่เปิด
ค่ะ
สรุปว่าต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะ
ค่ะ
ครับ
คะ
รักคืออะไร